สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาหญ้านะครับ หาหญ้าให้ควายนะครับ ช่วงนี้หญ้ากำลังจะ อยู่ในระยะสุดท้ายนะครับ การเจริญเติบโตนะครับ ขยายพันธุ์แล้วนะครับ ตอนนี้ ที่เห็นนี่คือหญ้าคอมมิวนิสต์นะครับ เขาเริ่มออกดอกแล้วนะครับ พุ่งสูงแล้วก็ออกดอกแล้วก็จะ อ่าตายนะครับ เพราะว่าจะเข้าสู่ฤดู หนาวแล้วนะครับ ฤดูใบไม้ผลินั่นเองนะครับ ต่อไปก็จะหายากขึ้นนะฮะ เราต้องตุนนะครับ ตุนไม่ว่าจะเป็นฟางก้อนนะฮะ ฟางอัดก้อนนะครับ เอาไว้ให้วัวให้ควายนะครับ ช่วงนี้ก็หาไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะครับ ก็ยังมีพอให้หาได้อยู่นะครับ หญ้า นะฮะ ออกดอกหมดแล้วนะครับ หญ้าเนี่ยออกดอกหมดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะต้องเอ่อขยาย พันธุ์นะฮะ หญ้าที่เคยงามๆอยู่ระหว่างหน้าฝนตอนนี้ก็จะ ค่อยๆออกดอกแล้วก็ตายไปในที่สุดนะครับ เพื่อเริ่มต้นฤดูฝนใหม่นะครับ ในวันข้างหน้านะฮะ ตอนนี้หญ้าคอมมิวนิสต์เยอะนะครับ นี่ครับหญ้ากินนารีนะครับ เห็นดอกไหมครับ มันจะพุ่งสูงขึ้นนะฮะ พุ่งสูงขึ้นไปแล้วครับ แล้วก็ออกดอกออกผลนะครับ นะฮะ จะขึ้นสูงเหมือนมันบินได้นะครับ แล้วเขาก็จะหว่านเมล็ดนะฮะ จะมีสัตว์มีอะไรมากินเมล็ดมันก็จะขยายพันธุ์ ต่อไปนะครับ ครับหญ้าอันนี้ก็เป็นหญ้าขนๆนะครับ มันจะขึ้นตาม ไร่เขานะฮะ แล้วก็ตามท้องนาตามอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าเมล็ดมันจะกระจายออกไปแล้วมันก็จะขยายพันธุ์ของมันนะครับ ไอ้หญ้าอันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหญ้าอะไรนะครับ มันเป็นขนๆ นี่ครับ ที่เคยมาเอาประจำนะครับ ก็จะเริ่ม นี่ฮะ ออกดอกนะครับ เนี่ยออกดอกแล้วนะครับ ปีหน้าก็จะขยายผลนะฮะ สืบพันธุ์ต่อไปนะครับ จะอยู่สูงมากนะครับ เวลาเขาพุ่งขึ้นไป นี่ครับ อย่างสูงนะครับ นี่ฮะ ไอ้ที่ยังงามอยู่ก็งามนะครับ ไอ้ที่เราตัดไว้นะฮะ ไอ้ที่ไม่ได้ตัดเขาก็จะ อ่า นี่ครับ ออกดอก เมล็ดของมันนะครับ หญ้ากินรีนะครับ นี่ครับในป่านะครับ ที่ผมเคยมาหาประจำเลยครับ ถ้าฝนตกหนักๆก็ไม่มานะครับ เพราะว่า อืม มันชื้นนะครับ ป่านี่ก็เป็นป่า ป่าสงวนนั่นแหละครับเขาเรียกว่าป่าสาธารณะนะครับมาหาเก็บเห็ดเก็บอะไรนะครับ นี่ครับเขาก็จะขึ้นเป็นกอกออย่างนี้นะครับ อืม นะครับที่มาเอาประจำเลยนะครับ ก็หากินตามอ่า บ้านนอกเราอะนะครับ ก็หากินตามป่าสาธารณะนะฮะ ก็อย่างว่านะครับ ตอนนี้อ่า ผู้คนที่มีผลกระทบ นะฮะจากวิกฤตโควิดนะครับ กลับมาอยู่บ้านนะครับ บางคนก็กลับมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็ กลับมาพัฒนาบ้านเรากลับมาอยู่บ้านเรานะครับ คนก็จะเยอะขึ้น คนก็จะเยอะขึ้น และที่ทางเขาก็จะจับจองเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีการหวงการอะไรกันอย่างเงี้ยนะครับ ที่ใครที่มันเราไม่สามารถออกไปหากินอย่างเมื่อก่อนได้แล้วนะครับ นี่ครับหญ้าครับ หญ้าที่ผมเคยนะฮะมาเอานะครับ นี่ครับ เมื่อก่อนมันรกนะครับ พอผมมาเอาแล้วก็จะเป็นทางเห็นไหมครับ คนเขาจะผ่านเยอะแยะเลยนะครับ นี่แหละครับหญ้า ทุ่งหญ้าเลยนะฮะเป็นทุ่งหญ้าเลย ทุ่งหญ้ากินรีเลยนะครับ รอบด้านเลยนะครับ เนี่ย รอบด้านเลยนะฮะ ในป่า ถ้ามาคนเดียวก็น่ากลัวนะครับถ้ามาสักสองคนสามคนนะฮะ เพราะว่าป่าแถวนี้ว่าเขาว่างูเหลือมมันเยอะนะครับ เพราะว่าได้งู งูที่เขาจับได้เขาจะมาปล่อยนะฮะป่าสาธารณะนะครับ ปล่อยเขามาหากินของเขานะครับ แต่ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ผมไม่เคยเจอ แต่บางคนน่ะ เคยเจอนะฮะ บางคนเคยเจอ บอกว่าตัวเท่าขามั่งอะไรมั่งแต่ผมก็ไม่เคยเจอนะครับ ผมไม่เคยเจอเขาสักทีนะฮะ เจอก็เจอแต่งูสิงงูอะไรไปไงฮะ งูสิงตัวดำๆยาวๆนะครับ บางคนก็กินนะครับ งูเนี่ย นี่แหละครับหญ้าที่ผมหานะฮะ เนี่ยครับ ถ้าเข้ามาข้างในก็จะเงียบหน่อยนะครับมีแต่เสียงนกนะครับ ก็ธรรมชาติดีนะฮะหลบธรรมชาติบางคนทำงานเหนื่อยๆก็มาพักผ่อน อาจจะไปตกปลา หรือ เข้าป่าเดินเล่นสักหน่อยนึงแล้วกลับไปทำงานต่อนะฮะ ครับก็แค่นี้นะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าเนี่ยก็คงจะเป็นคลิปที่ เราหาหญ้ากันอ่า ปลายฤดูแล้วนะครับมันจะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับ หญ้าก็เริ่มยุบเริ่มอะไรลงไปแล้วนะครับ ก็คงจะเป็นปีหน้านะครับ เราก็อัปเดตกันต่อไปนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะไปอัปเดตเรื่องฟางเรื่อง เก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ว่าเขาเกี่ยวข้าวกันแบบไหนเขาอัดฟางกันยังไงนะฮะ เพื่อเอาไว้ให้วัวให้ควายในปีหน้านะครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยครับช่องเล็กๆอยู่ครับ เพื่อจะได้พัฒนาช่องนะฮะเพื่อให้มีคุณภาพนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ